สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับวิชา CMT สองสี่สอง Social Network Concept and Practice นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหัวข้อนะครับเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายของเรานะครับนะกลุ่มเป้าหมายของฟีดข่าวนะครับ การแสดงโพสต์ของเรานะครับ เมื่อวานเราได้พูดถึงเรื่องของการตั้งค่าไปแล้วนะครับ ถ้าจำกันได้นะครับ นี่ก็คือภาพการตั้งค่าของเราเมื่อวานนี้นะครับ การตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายของฟีดข่าวและการแสดงโพสต์นะครับ เมื่อเราอนุญาตให้มีการเลือกกลุ่มเป้าหมายของฟีดข่าว เวลาใช้งานเนี่ยเราทำอย่างไรครับนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราโพสต์ปกติเนี่ยเราจะคิดว่าเอ๊ะเราก็แค่กดโพสต์ไปนะครับ ซึ่งข้อความก็ถูกส่งไป แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามาดูในเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่ใช้ในการจัดการนะครับนะว่าเราสามารถที่จะกำหนดการโพสต์ของเราได้นะครับ เรามาดูหัวข้อที่มันเชื่อมโยงกันในตอนนี้นะครับ กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเราจะมาอยู่ที่เครื่องมือการเผยแพร่นะครับ ตอนนี้เราจะทำงาน มากขึ้นอีกระดับนึงนะครับ ไม่ใช่แค่สร้างโพสต์แล้วก็กดโพสต์เลย แต่เราจะมาดูกันว่าเราจะโพสต์เรื่องราวอะไรออกไปนะครับ และไปสู่กลุ่มเป้าหมายเป็นใครบ้างอายุเท่าไหร่ที่ไหนนะครับ ดังนั้นเนี่ยหน้าตาตรงนี้จะไม่เหมือนกับการโพสต์ปกติของเรานะครับ เมื่อเรากดเข้ามาที่เครื่องมือการเผยแพร่ตรง ที่แสดงให้เห็น ที่เคอร์เซอร์ชี้อยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะเข้ามาสู่ในหน้านี้ก็จะแบ่งเป็นหัวข้อหมวดต่างๆนะครับ ตอนนี้ขอให้โฟกัสอยู่ที่หมวดของการโพสต์นะครับ หัวข้อหมวดของการโพสต์นะครับ เราจะมาสร้างโพสต์กัน นะครับ มันจะแตกต่างจากที่เราสร้างโพสต์ธรรมดาอยู่เล็กน้อยเพราะหน้าตามันไม่เหมือนกันเลยนะครับ เราก็ปรากฏการสร้างโพสต์นะครับ การสร้างโพสต์ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเลือกสร้างกิจกรรมข้อเสนอหรืองานได้นะครับ แน่นอนครับ เราก็พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ ตอนนี้เราก็ เลือกคอนเทนต์ที่เราต้องการสื่อสารนะครับ พอเราได้คอนเทนต์นะครับ เราก็ทำคอนเทนต์ให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ อาจจะเลือกสีที่ ดูว่ามันสื่อสารออกมาได้ดีนะครับนะเราอาจจะดูสีว่าเอ๊ะมีไหมสีที่เราต้องการ อาจจะเป็นเรื่องของ ความร้อนแรงในช่วงนี้นะครับ นี่คือคอนเทนต์ที่เราเราสามารถใส่ภาพนะครับนะแล้วเปิดรับข้อความได้นะครับ แท็กสินค้าได้นะ แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมองว่าเอ๊ะปกติแล้วเราก็กดโพสต์หรือกดแชร์เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราสามารถที่จะกดกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้จากเมนูสาธารณะตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกไปเลยครับว่า คอนเทนต์ที่เรากำลังทำอยู่นี้เนี่ยนะครับอยากจะกำหนดกลุ่มเป้าหมายเนี่ยนะครับมีแบบไหนบ้างเช่นกลุ่มเป้าหมายจำกัดบางบางส่วนนะครับหรือกลุ่มเป้าหมายนะครับบนฟีดข่าวนะครับซึ่งถ้าเราเลือกอันล่างสุดนะครับเราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายเพิ่มเติมได้เช่นเพลงนะครับเพลงนะครับปึ๊บ นะครับก็เราเลือกเลยมีคนสนใจเพลงอยู่สี่สิบกว่าล้านนะครับนะครับเลือกช่วงอายุนะครับถ้าเรากลุ่มเป้าหมายเรามีอายุที่ไม่เกินสามสิบตัวอย่างเช่นสี่สิบแล้วกันครับนะครับ กลุ่มเป้าหมาย เป็นเพศหญิงเพศชายนะครับนี่คือเรา กำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับบางครั้งเนี่ยนะครับไม่มีการแนะนำอะไรเนี่ยหรือเราเลือกจากคำแนะนำนะครับเราสามารถเลือกกลุ่มเป้าหมายจากคำแนะนำได้ นะครับเพลงไทยมีไหมฮะตอนนี้ไม่มีคำแนะนำเพิ่มเติมเราก็อาจจะต้องดูนะครับทำไมเราถึงต้องดูจากคำแนะนำครับเพราะมันเป็นประสิทธิภาพในการที่คอนเทนต์เราจะไปสู่เป้าหมายได้ดีนะครับนะเช่นกลุ่มอันนั้นอาจจะชอบเป็นลักษณะของเพลงโซลเพลงในโบสถ์หรือโปรดิวเซอร์เพลงนะครับนะตรงนี้เราก็จะเห็นตัวเลขที่แตกต่างกันไปนะครับนะเพลง นะครับหรือไม่เราจะเลือกดูเอาก็ได้นะครับว่าเอ๊ะของเราเป็นเรื่องของความบันเทิงเรื่องของดนตรีนะครับเรื่องของเพลงแนวลูกทุ่งอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะเราก็จะได้มีกลุ่มคนอันไหนที่ไม่เกี่ยวเราก็เอาออกไปนะครับอันนี้ก็ทำให้เราได้โฟกัสในกลุ่มเป้าหมายเราอาจจะเลือกเฉพาะประเทศไทยอะไรอย่างนี้เป็นต้นที่ตั้งนะครับเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเราเป็นไทยภาษาก็ภาษาไทยนะครับซึ่งส่วนใหญ่เราโฟกัสที่ตรงนะครับ เรื่องของประเทศไทยเป็นหลักนะครับระดับการศึกษามีผลไหมถ้ามีเราก็เลือกดูเอานะครับนะข้อมูลสถานะความสัมพันธ์นะครับเราจะเลือกเป็นกลุ่มคนโสดไหมนะครับเพื่อที่จะให้ มันโดนใจยิ่งขึ้นนะครับนะทีนี้เราก็ ดูไปทีละส่วนนะครับระดับการศึกษาระดับมหาวิทยาลัยโอเคนะครับนะตอนนี้นะครับประมาณการเข้าถึงสำหรับกลุ่มเป้าหมายศูนย์ถึง หนึ่งพัน ตรงนี้นะครับนะก็เป็นตัวข้อมูลเบื้องต้นที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับนะอาจารย์ก็อยากให้เราลองกำหนดดูนะครับนะอันนี้เป็นตัวอย่างฝึกกำหนดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับในตอนนี้ขอให้ทำความคุ้นเคยกับ interface ในการ เลือกกลุ่มเป้าหมายก่อนเช่นตอนนี้อยากจะเพิ่มกลุ่มเป้าหมายนะครับอื่นๆมานะครับความบันเทิงอีกนั่นแหละนะครับเป็นดนตรีอาจจะเพิ่มกลุ่มดนตรีที่เป็น พวกดนตรีเพลงแดนซ์เข้ามานะครับซึ่งก็น่าจะได้รับความนิยมอยู่ นะครับกลุ่มเป้าหมายก็อาจจะให้กว้างขึ้นสักนิดนึงไปถึงห้าสิบนะครับในไทยอาจจะเพิ่มตำแหน่ง นะครับนะหรือถ้าเราไม่เพิ่มในไทยเราบอกใครก็ได้เพราะบางทีเนี่ยเขาอาจจะอยู่ทั่วโลกนะครับนะนะนี่ก็เราก็ค่อยๆเพิ่มไปนะครับสถานะโสดอะไรพวกนี้เป็นต้นบันทึกกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการ นะครับนี่ก็คือการสร้างกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดเองแล้วเราก็นะครับทำการ ดูข้อความได้นะครับว่าถ้าข้อความเราไปปรากฏเนี่ยหน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับนะก็ ออกมานะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเห็นนั่นเองถ้าบนโมบายเราก็จะเห็นแบบนี้นะครับนะก็ทำให้เราเห็นคอนเทนต์ที่จะถูกส่งออกไปก่อนนั่นเองนะครับนะก็ลองทำดูนะครับใน section นี้นะครับว่าเราสามารถกำหนดกลุ่มเป้าหมายเองได้ไหมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับนะถ้ามีคำถามอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับช่วงนี้โควิดระบาดนะครับยังไงก็อยู่บ้านดูแลรักษาสุขภาพตนเองให้ดีนะครับแล้วก็หมั่นพัฒนาตนเองต่อไปเรื่อยๆครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ